ปุ๊บปุ๊บหางเหลี่ยมไปมากันนั่น ไปแล้วนี
ไปรถ เจ้าซอด่ไปรถเดี๋ยวบักอบจโกงเจ้าเด้เจ้าผู้ฟ้าซอดอ่ะ
คือฝ่าแพ้หัวหน้า
แม่เฝ้าๆไปเลยบอกวันจบเลย
เขาฟ้าซอดเจ้ามึงไปโกงเขา
โมเมนครับ
ไหลลงมา
เอาอ่านไปไหนเข้ากับระวังน้ำ
ฐานหาครับ คือเก้าเทพนม
คุณภูมิวุฒิพรสายมโนมัยกลุ่มเทพโฟเร็ก ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ 4เป็นบั้งไฟแสนของคุณชาคิดบูรารักษ์มอบให้กับทีมงานโคเงินเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป Go Let's go
นี่หางเหล็กไฟ ได้แล้ว
บ้างต่อไปฐานที่3อ่านซื้อเด้อเพราะแต่เดี๋ยวบอก ฐานที่3เบอร์37
ไหลคือเก่าละ ไป
คุณ 2 1 ไป นี่เป็นความกลมเกลียวของ พวกเรานะครับ อำนวยการการจุดท่านทินกร 1 ไป
เรียบร้อยหายลิบ เรียบร้อยครับบังสุดท้ายของเทพพนม
จุดแล้วนะครับแต่ว่าเขียนมา2
มันละครับ
ใบ
ได้อีกแค่บังมุ่นนาทัน
วันนี้ผมไปอยู่เกาหลีผม แม่นพ่อท่านเอาเท่า ผมต้องได้ไปป่ะ
ไปไปไป
โก้
แก้ไขแก้ไขครับ
ฐานที่2
ฐานที่2ครับฐานที่2
หมายเลขอะไร
number 22ครับอาจารย์ครับ
22 22เป็นบั้งไฟของคุณภูมิ อันนี้ไม่เป็นแล้วนะพอดี
ย้ายจากฐานที่1ครับ
ย้ายจากฐานที่1ครับขอเบอร์ก่อน ขอเป็นเบอร์ไหนสันนี่
คุณกีรศักดิ์โคตรภักดีครับอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้อง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่2ย้ายมาจากฐานที่
คลิป2 ครับคลิป 2 พนมไพร
1หมายเลข22ของคุณจีรศักดิ์โคตรภักดี นาชาหมูปิ้งนะครับ ค่ายเทพเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1ไป โก้ อ่อนบ่ อ่อนมาแล้ว อ่อนบ่
ไฟฟ้าจูดรถ
ติดสายบ่เจ้านายติดสายบ่ครับ เช็คดูให้เรียบร้อยนะครับ
ลูกพญายสมานมันนะ ลูก
คุณพ่อเครือวัน
คืนนี้แบบนี้ไม่ต้องไปลูกสาวคอย
ไหลบานนี่ขึ้นดี
เอาฐาน 2 1 ไป
ทุกฐานนะครับอยู่ก่อนนะครับ
พูดบ้างนั่นยังตัวเลย